สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสสิเฮ็ดไส้กรอกอีสาน คาใจว่ามันคือขายดีแท้อันดับแรกซื้ออันนี้หมู1 โล ชูรส
ชูรสบะหมี่
อ้าวชูรสบ่ได้ใส่ รสดี
รสดีซอสปรุงรสเอ้ยผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ปรุงรสคืออะไร
หนึ่ง สอง
พาเอาแล้วกัน
สาม สี่ แถมน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกลือหนึ่งช้อน
ซอสหอย10ช้อน หอย10ช้อน
ซอสหอย หนึ่ง เดียวเดียวสอง สาม
10ช้อน
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10ช้อน
พริก
ใส่พริกไทย5 ช้อนชา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้าวสวยด้วย แล้วก็กระเทียมกับรากผักชี
อ่า เลยก็ได้ครับ ทีเดียวเลย
กระเทียมนี่ครึ่งโลด้วยเนี่ย กระเทียมครึ่งโล
เขาสูตรเขาโลนึง
เราดูในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะต้องไปขอสูตรใคร
ให้เข้ามา เยอะแยะ
อันนี้คือรากผักชีกับกระเทียมบดให้ละเอียด แล้วมันจะได้แบบ ตอนแรกก็จะใส่กระมังเล็กๆมันเยอะนะจ๊ะมันเยอะ
เอาหม้อมาไม่พอหรอก แล้วต้องหมักด้วยเหรอก็ต้องทิ้งไว้เลย
ทิ้งไว้สิ มันเข้าเนื้อเข้าหนัง โคเลทีนี้โคเลคน คนให้เข้ากัน เดี๋ยวก่อน เอาให้หมดก่อนจะได้
อืม
ช้อนคนมันออกไม่หมด ต้องมือ ต้องมือ ผสมก่อนเด้อ อันนี้สูตรข้าวนะ ไม่ใช่สูตรวุ้นเส้น เราทำสูตรข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยทำสูตรวุ้นเส้น ลองดูว่าข้าวมันจะเป็นยังไง ต้อง
เคยกินเนาะข้าวมันจะเยอะมากเลยนะ
ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง รสชาติจะแซ่บบ่ ถ้าเกิดแซ่บจะทำขายนะจ๊ะ แฟนเพจทั้งหลายอุดหนุนด้วยเด้อ เดี๋ยวสิใส่ถุงมือใหม่ก่อน ใส่ถุงมือใหม่ก่อน เปลี่ยนถุงมือนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มแบบ อันนี้หมู 1 โลด้วยนี่ โอ้ 1 โลก็เฮ็ดได้หลายอยู่ตัวนี้ พ่อเขาเจ้าได้กำไร แต่ว่าต้นทุนก็แรงอยู่นะ ต้นทุนแรงอยู่เด้อ อันนี้โลนึง กระเทียมก็เท่าไหร่ กระเทียมก็ 100 นะ ครึ่งโล เทียมปอกเสร็จ
ปอกเสร็จเท่าไหร่
โลละ 100 บางร้านก็ 90
อ๋อ
กระเทียมปอกเสร็จจะ 90 บางร้าน ร้านที่เราซื้อ 100 คือแบบมันไม่ต้องเดินหลายหลายที่ไง มันหนัก ปวดแขน เสร็จแล้วจ้ะ ไส้กรอกอีสานสูตรยโสธรซิตี้ ข้อมันก็จะมีข้อเล็กข้อใหญ่นะจ๊ะ อันนี้จิ้ม มัดบ่เท่ากัน เกาะก็ไม่เท่ากัน อันนี้อันทำกินเด้อพี่น้อง อย่าห้ามดราม่านะจ๊ะ ทุกอย่างใส่ถุงมือ แต่ว่าตอนนี้เสร็จแล้วก็เลยไม่ใส่แล้ว คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ